ทัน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 นี่เวลาเปิดรายการแบบยูทูบเบอร์มันต้องแบบว่ามี energy อะ
เกินเรื่องมากมาก
เราต้องมี energy กันสิ โอ้คุณทำอะไรเนี่ยคุณนั่งอยู่แบบว่า
โอ้ย
เล่นมือถือเนี่ย
จะเตรียมตัว
หลายๆคนพอจะทราบดีว่า2เทปก่อนนะฮะเราเนี่ยเปิดเป็น CCTV เลยนะเอามีก้านอนแล้วให้รู้เลยว่ามีก้าดิ้นขนาดไหนคราวนี้ก็มีคอมเมนต์ลงมาเยอะแยะมากมายบอกว่าอยากดูมีญ่าบ้างค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าได้เราต้องจัดให้แบบนั้นบ้างแต่คราวนี้เนี่ยการเอามีญ่ามานอนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ได้เหมือนมีก้าที่แบบว่ายืดอกมาครับ
ผมอยากนอน
อยากไปครับ
ผมอยากนอนผมอยากนอนกับ daddy
นอนครับ โอเคครับทุกอย่างหมดเลยอะไรเงี้ย
ของมิยาเขาจะ ถ้าสมมติเขานอนเตียงเขาไปแล้วนางก็จะมีอารมณ์เหมือนประมาณว่าแบบอย่าทำให้ฉันหงุดหงิดถ้าฉันหงุดหงิดแล้วฉันอิอะฉันอ้อยเลยนึกออกไหม
แต่ตอนนี้สำหรับมีญ่าเองอ่ะผมจะใช้วิธีแบบว่าหลอกล่อนะเรามีญ่าต้องใช้วิธีหลอกล่อนะแต่จะมาดูซิว่าเราเนี่ยสามารถที่จะบอกเขาบอกว่าเมียขาเมียมานอนกับ daddy mommy แล้วเดี๋ยว daddy mommy เอาเมียนอนเลยนะคะ
แล้วก็จะบอกว่าตอนที่ทุกคนเห็นมีก้าเขาแบบโป๊ะปะปี้โป๊ะสำหรับคนที่แบบว่ามีลูกๆนะคงเข้าใจว่าเป็นยังไงแต่สำหรับคนที่ไม่มีลูกอ่ะกี้เชื่อว่าคงคิดว่าเหมือนแบบ เอ๊ะน่ารักน่ารักเนี่ยเอ๊ะน่ารักน่ารัก
อ๋อไม่
เธอ
คาราเต้คิดเลย
ไม่ต่างจากโดนเพื่อนตบเว้อ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีญ่าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เนี่ย improvement ของห้องนอนเราเนี่ยเรามีอย่างหนึ่งที่แบบว่าได้มาใหม่คือตอนนี้คุณแม่เขาว่ารู้สึกว่าเวลาเอาลูกมานอนด้วยแล้วเขารู้สึกว่าเขาระแวงกลัวลูกจะตกเตียงเขาเลยไปซื้อเป็นเหมือนที่กันเตียงอะนะ
ใช่ เหมือนคอกหมู
ใช่ไอ้แต่มันโอเคเดี๋ยววันนี้ได้เห็นกัน
มันโอเคมันโอเคฉัน happy กับมันมาก
เดี๋ยววันนี้ได้เห็นกันนะจ๊ะ
ได้ได้
โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม
โอ๊ย
โอ้ my god มันค่ะ
แล้วให้ถืออะไรล่ะนะ
วาย
อันนี้คือกินไม่ได้แล้ว
ช่วยกันเก็บเอาไปทิ้งหน่อยค่ะ
ทำยังไงดีคะ
ช่วย ทำไงดีคะ
ทำไงดี10 กว่าชิ้นเดี๋ยวนี้ไม่ได้กินเลยอ่ะ
มังหลงดุ
แล้วทำไงดีเดี๋ยวนี้ก็อดกินเลยสิคะ อย่างนี้แลกกันได้ไหมคืนนี้เนี้ยนอนกันดีได้ไหม10 กว่าชิ้นเดี๋ยวนี้ไม่ได้กินเลยอ่ะ คืนนี้เนี้ยนอนกันดีได้ไหม เนี่ยได้เหรอคะ จริงเปล่า สัญญานะ โอเค โอเค
แล้วตอนนี้เราก็ช่วยกันเก็บ
ผมมีความสุขไงผมมีความสุขกับชีวิตอ้าวเนี่ยไปไหนอะคะ
แม่เอาไม้ถูก
เอาไม้กวาดหรือใช้อันนี้ดี
โอเคโอเค โอเค
เอาไปให้ daddy อันนี้ก็ได้นะคะเมีย daddy คะ
คะ
เมียเอามาให้แล้วค่ะ
อ้าวเดี๋ยวนี้ทำเหรอ
daddy ทำ
แต่เมียนอนกับไอ้ดีใช่ไหมคะ โอเค โอเคไปเข้าห้องเดี๋ยวนี้เลยค่ะไปเลยค่ะไป อ้าว
อ้าวเข้าห้อง daddy สิลูกพี่จะไปเอาตุ๊กตุ๊กให้
อ้าว หนูยังไม่อยากให้อดีเอานอนเหรอเมียขายังไงเมียต้องบอก daddy นะ daddy ไม่รู้อ่ะ
ย่าน้องกับพี่
ได้ daddy อุ้มมาได้ไหมคะ โอเคถ้างั้นเมียนอนกับพี่ยุก่อนแล้ว daddy อุ้มมานะ ชัวร์
บัวค่ะ
สัญญานะคะ โอเคแต่เดี๋ยว daddy มาอุ้มนะ มิก้าครับมิก้าวันนี้ daddy ไม่ได้นอนด้วยนะวันนี้เป็นตามิย่านะครับ โอเคไหมครับ โอเค ได้เก่งมากลูกวันนี้มิก้านอนเตียงมิก้านะ
เด็กๆกินนมและพร้อมให้มามิอ่านหรือยังคะ โอเคมิก้าพร้อมไหมครับ โอเค Once upon a time, a plump mother pig had three lovely sons. Oh, what happened, Mia? It's gonna be over soon.
Mommy.
Is it enough for tonight? Yes? Okay, so you're gonna go to sleep right now, right?
Okay.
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 Okay. A dormir, vamos. Ciao, ciao, Mika. Buenas noches, Mika.
พร้อมตื่นยังคะ นี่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 
โอ้โหโอ้โห
นี่
เมื่อคืนนอนสบายไหมคะ เหรอคะ กิ้งมากเลยนะเมื่อคืนอ่ะ
มามี
โอ้ย โอ้ยมีเด็กทำมามีแล้วโอ้ยเดี๋ยวดีค่ะ
ครับ
เชิญพาเด็กออกไปได้แล้วค่ะ
เอ๊ะลืมตาไม่ขึ้นเลยครับเนี่ย
บ๊ายบาย ฮัลโหลทุกคน วันนี้มาคนเดียวเดี่ยวๆ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยกำลังเตรียมตัวลูกๆอยู่นะคะ เพราะว่าวันนี้พิเศษมาก เราจะไปดูบ้าน แต่ไม่ใช่เป็นการดูบ้านแบบปกติ เพราะว่าท่าเรือเราเสร็จแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยการที่เราจะไปอยู่แถบนนทบุรีอ่ะมันค่อนข้างไกลนึกออกใช่ไหมทีนี้คุณสุทธิเกียรติพ่อก็บอกว่าถ้าเราไปอยู่ที่นนท์พ่อจะซื้อเรือเราจะได้ขับเรือเข้าแบบในเมืองโดยที่ไม่ต้องรถติด มีอย่างนี้ด้วยเหรอ พอพ่อพูดปั๊บพ่อก็เลยต้องสร้างเขาเรียกอะไรท่าเรือ นอกจากการซื้อเรือแล้วนางก็ต้องมีแบบว่าเทียบท่าที่เราจะลงจากหน้าบ้านได้ แล้วตอนนี้ท่าเรืออันนั้นก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วทุกคนเราก็จะลองไปดูว่าการที่เราจะกลับบ้านโดยทางเรือไม่มีไฟแดงไม่มีรถติดไม่ต้องรออะไรใดๆขึ้นปรูดถึงปาร์ตเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านึกออกไหม มันจะ convenient มันจะแบบมันจะสะดวกเหมือนที่เราคิดหรือเปล่า ตอนนี้ทุกอย่างเสร็จสรรพหมดแล้วเราจะลองไปดูกัน แต่ก่อนที่เราจะออกไปวันนี้นะจ๊ะ ก็อย่างที่รู้ว่าแดดก็ค่อนข้างร้อน มลภาวะก็ค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่ามันเป็นไซต์ก่อสร้างนึกออกใช่ไหมกี้เนี่ยก็ต้องจัดเต็มแน่นอนเรื่องการบำรุงผิวนะจ๊ะ เราก็ต้องดูแลเรื่องความชุ่มชื่นเป็นแบบพิเศษ ก็จะเริ่มด้วยตัวนี้เลย Skin Moisture Burst นะจ๊ะ ของศรีจันทร์คือกี้เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของเขา เราเนี่ยได้ใช้ก่อนคนอื่นนิดหน่อยก็เป็นเดือนอยู่เหมือนกันแหละเธอ ก็ไม่ได้บอกใครเพราะมันเป็นความลับสุดยอดแต่วันนี้แหละมาเปิดเผยแล้วเรียบร้อยอะเป็นน้ำตบก็เป็น step แรก ชิงชิงชิงคือตัวนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นการแบบว่าเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวใช่ไหมเหมือนกับเติมน้ำให้ผิวอุ้มน้ำนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยง่ายมาก ต่อไปนะจ๊ะวันไหนที่เรารู้สึกว่าผิวเราอะแห้งมากๆ เราก็จะใช้เป็นตัวนี้เลย เซรั่มบูสต์ผิวนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยอิ่มฟูอย่างรวดเร็วนะจ๊ะ บูสต์ผิวไปเลยจุกๆแบบ 72 ชั่วโมงนี่ปั๊บดูสิ ฉ่ำ ฉ่ำปะ กักเก็บความชุ่มชื่นให้เราอะ72 ชั่วโมงเลย และ step สุดท้าย เป็น step ที่สำคัญมาก เพราะว่าเจลตัวนี้เนี่ยจะช่วยล็อกผิวอิ่มน้ำนะจ๊ะ ให้กับเรายาวนานถึง 72 ชั่วโมงเหมือนกัน มันไม่เหนียวเลยแม้แต่นิดเดียว เจลตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องความชุ่มชื่นแบบจัดเต็ม ลดเรื่องการระคายเคือง ป้องกันการเกิดริ้วรอยนะจ๊ะทำให้ผิวดูอ่อนกว่าวัยจ้า นี่ เสร็จแล้วอ่ะ ดูใกล้ๆ นี่ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ ถือว่าเลิศ โอเค เสร็จแล้วนะจ๊ะ หลังจากนี้ก็ได้เวลาแต่งหน้าแบบง่ายๆ easy easy ก็รับรองว่าเครื่องสำอางเนี่ยติดทนนานแน่นอนจ้ะ ไปกัน
อาเทนะนั่นน่ะ
Daddy เยี่ยมอ่ะ
ไหนร็อกกันหน่อยสิมีร็อกกันหน่อยครับ
ร้องกันหน่อยร้องหน่อย
เย้มีร็อกกันหน่อยค่ะมีใส่แว่นอยู่โอ้โห
ว้าวมามียังไม่ได้ร้องกับใครเลยอ่ะ
ชุดคุณไม่ค่อยเข้ากับพวกเราเลย
อ้าว
แต่แบบว่าไม่เป็นไร
บูลลี่ฉัน
อ่ะมันมีบูมด้วยก็ได้
โอเค
วันนี้เราจะไปดูบ้านโดยเรือขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกอย่างปลอดภัย
เย้
เย้เย้เย้โอ้ไม่เตรียมมาโอ้โห
อ้าว
ถึงแล้วแล้วเราเรือก็มาแล้วครับนี่ครับผมเรือเฮ้ยเรือไม่มีหลังคาเลยเหรอ สวัสดีครับ โอเค
วันนี้นะจ๊ะเราเนี่ยขึ้นเรือไปแบบไม่ธรรมดา เพราะว่าอย่างที่บอกนะจ๊ะอยากนั่งเรือแบบหรูหราหมาเห่านึกออกใช่ไหมเราก็เลยใช้เรือของทาง True Leasing House เป็นเรือที่นำเข้าจากนิวยอร์กแล้วที่สำคัญใช้ไม้จากเป็นไม้มะฮอกกานีด้วยเธอ
เยี่ยมไหมครับมีก้าเยี่ยมไหม เยี่ยมไหม
หมา
เฮ้ย ด็อกกี้อยู่นั่นแล้ว
นั่งเรือทีไรจะหลับทุกทีเลยอ่ะคนเนี้ยน้องนั่งเรือน้องหลับทุกทีเลยเหรอ
โอ้นี่ ว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่นั่งเรือเข้าบ้าน เพิ่งเห็นว่ามีบ้านริมน้ำอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วก็มีบ้านแบบมีแบบทุกแบบอะแบบเก่าเอยแบบทรงไทยเอยแบบ modern เอยหรือจะแบบอลังอลังไปเลยก็มีโหก็แบบว่าบ้านเยอะมากเออใช่
โมเดิร์น
แต่ก่อนแม่น้ำเจ้าพระยาคือผักตบเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่
เราควรจะมี mission นะที่รักเราขับ
ไม่ใช่ mission ไปดูผักตบไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ได้
เรา
ไม่ได้เราจะเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบว่ากรากมาก
ไม่ใช่เราควรจะมี mission ที่นั่งเรือจากบ้านเรา
ถ้าเราจะแบบ
ไปกินกุ้งอยุธยาครับ อ้าวไม่มีใครสนใจผมเลย
นู่นนู่นอยู่กับเขา สนใจแต่ดี
เนี่ย เราควรจะนั่งเรือไปกินกุ้งอยุธยาไหมคะ โอเคไหมคะ ไม่โอเคเหรอคะ อ๋อ
ไม่โอเค
มิก้าครับแล้วมิก้าโอเคไหมถ้าเกิดเรานั่งเรือไปกินกุ้งอยุธยา
โอเคไหม
โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเลย
โอ้เขาบอกเยี่ยม
นี่ เฮ้ ฮัลโหล
ตกปลา
การที่เวลาเราอยู่ในเรือหรืออะไรเงี้ยทักทายกัน มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าทุกคน friendly กันนะโดยปริยาย แต่ทำไมเราอยู่ในรถยนต์อะเราไม่เห็นโบกมือให้กันเลยขับรถผ่านเฮ้ยอย่างเงี้ยไม่มีเลยอะ
ใช่ นั่นน่ะสิ
และเราก็มาถึงแล้ว
ถึงแล้วนะจ๊ะ
นี่คือบ้านของเรานะครับผม
กระชี Mia พร้อมไหมคะ ไม่พร้อม
โอเคไปถึงแล้วครับ
อันนี้ขึ้นแล้วอ้าว
ขอบคุณครับ ค่ะเดี๋ยวนี้รอค่ะเมีย
Daddy ค่ะ Daddy รอมีย่าด้วยค่
พี่ฟ้าพี่ป้ามีย่าด้วย
เดี๋ยวนี้ไม่ทิ้งเมียไปไหนหรอกค่ะโอเค
ะ
นี่ โอเคแล้วนี่ก็ถึงแล้วนะครับบ้านเราเป็นครั้งแรกเลยที่เราเข้าบ้านโดยนั่งเรือนะครับผม
โอเค let's go เข้าบ้านค่ะทุกคนค่อยๆเดินนะ
ให้มามีไปก่อน
ไปไม่ได้
ไปได้ลูกไปได้
ค่อยไปลูก
แค่ค่อยๆไปเพราะว่าตรงนี้เรามีที่กั้น
ระวังตรงนี้ step ร่องว่างต้องพี่ต้องจับมันไม่หักใช่ไหมมามี
แต่ตรงนี้มีร่องนะ ไม่หักไม่หักเดี๋ยวเขาจะปูพื้นไม้ต่อจากตรงนี้อันนี้คือยังเป็นโครงเหล็กอยู่แต่หลังจากนี้จะปูพื้นไม้
อันนี้ต้องบอกว่าพี่เขาอะมาปูให้ชั่วคราวก่อนเพื่อที่เราจะแบบว่ามาเทสกันว่าเพราะว่านี่ถือว่า ผมเป็นคนแรกเลยไหมพี่
ใช่
ไม่มีใครเข้าทางนี้เลยนะ
ใช่ใช่เนี่ยพี่จะเดินแบบเนี้ย
เราต้องมาทดลองก่อนนะครับทุกคน
เป๊ะๆเลย
แล้วนี่สองคนนี้ใครฮะ
น่าจะเป็นผมกับมาร์กี้เนี่ยครับผม
อ๋อ
นั่งรอกัน ที่ท่าน้ำ
ครับผม
ครับผมคือท่านี้คือท่านี้เลยนะครับผม
ครับผม
แต่เดี๋ยวไม้เขาจะเอาไม้มาลง
แต่ ทำไมทุกคนถึงโหวตกันเป็นไม้ครับ
ผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยครับผมว่าเป็นไม้โอเคเป็นไม้ก็เป็นไม้ครับผม
โอเค อ๋อโอเคฮะ
คุณน้องมีญ่าคะ คุณรู้ทางเหรอคะว่าไปทางไหนเนี่ย รู้เหรอคะมีญ่า ไม่รู้หรอกมีญ่านี่หม่ามีจะบอกอะไรให้มีญ่ารู้ไหมว่าสระว่ายน้ำบ้านเราอยู่ไหน มีญ่ารู้ไหมคะมานี่คือสระว่ายน้ำบ้านเรา พอเสร็จแล้วมีญ่าจะมาว่ายน้ำไหมคะ
ก็บอกอีหยัง
ยังไม่เปิดเลยค่ะเพราะว่าเขากำลังทำอยู่
เขาเปิดหรือยัง ยังไม่เสร็จเลยลูก
แย่ๆอยู่
อ๋อพี่อุ้มดูเอ๊ะ
อุ้มขึ้นดูอุ้มขึ้นดูนี
อันนี้คือสระว่าย่น้ำ
เห็นไหมนี่เป็นสระว่ายน้ำตรงนี้เลยนะถ้าเสร็จแล้วอ่ะเราก็จะได้ไปว่ายน้ำตรงนี้ด้วยกัน
โอเคไหมคะ
ดีไหมคะ มีญาติรอแบบใจเย็นๆได้ไหมคะ
มันไม่อยู่เล็กอยู่ไหม
อะไรนะคะ
มันไม่อยู่เล็กอยู่
มามีตัวเล็กไหมคะเขาอยู่อุ้มเขาแล้วเขาสูงกว่ามามี
อ๋อมันมีตัวเล็กแล้วตอนนี้
มามีตัวเล็กไหมคะมามีตัวเล็กอยู่ไหมคะ
มันมีตัวเล็กเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยอันนี้นะจ๊ะเป็นคลับเฮาส์ของเราซึ่งคลับเฮาส์อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเสร็จภายในอีก3อาทิตย์ก็คือไม่เกินเดือนหนึ่งนะจ๊ะถ้าสมมุติว่าชอบแล้วก็อยากดูคอนเทนต์นี้นะจ๊ะก็กดไลค์กันมาเยอะๆนะจ๊ะ 10,000 ไลค์สำหรับคลับเฮาส์ของเรา 10,000 ไลค์นะจ๊ะทุกคน
อยากดูอะไรครับ
กี้บอกว่าถ้าอยากดูคลับเฮาส์เราเนี่ยเพราะว่าก็ใกล้เสร็จแล้วถ้าใครอยากดูคลับเฮาส์ของเราอ่ะมามีขอ
อ๋อฮะ
10,000 ไลค์
ดีครับ 10,000 ไลค์
กระทืบเข้ามาทุกคน
เดี๋ยวจัดการให้นะครับผม
เดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้มิก้า จะเล่นหินเลยเหรอลูก
ตอนนี้เด็กๆก็คือ
โหมันมาก
โคนไปแล้วเนี่ย
อินกับกัน ตกโคลนเหรอ
ใช่
ใครตกโคลน
ลูกสาวค่ะ
อ้าวมิย่า
โอ้ my god
เต็มเลยค่ะเนี่ย
โอ้โห
ถอดรองเท้าไปล้างน้ำดีกว่า
โอ้ยไม่ได้ถามคุณเลยวันนี้เป็นไงครับประสบการณ์การนั่งเรือเข้าบ้านเป็นไงบ้างครับ
วันนี้ก็สนุกนะ แต่ว่ามันก็ทรหดนิดนึงเหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะ
มีน้ำกระเด็นขึ้นมาเอ้ยแล้วก็แบบมีฝุ่นอะไรอย่างนี้
เฮ้ย แต่ผมอยากจะบอกว่าหน้าคุณเนี่ยยังดูโอเคมากนะครับมันยังดูฉ่ำอยู่เลยนะครับผม
ไอ้ยะ
จริงๆเวลาผมนั่งเรือเนี่ยผมนั่งมาผมก็นั่งมองหน้าภรรยาผมผมรู้สึกว่า ทำอะไรมาเนี่ย
ทำไมถึงดูไม่หมองคล้ำอย่างเงี้ยเหรอไอ้ยะอยู่ดีๆก็มาชมฉันเป็นผู้หญิงเราก็ต้องดูแลตัวเองอยู่
เอ้า
คือฉันน่ะดูแลผิวตัวเองนะจ๊ะด้วยตัว
ครับ
Skin Moisture Burst ของศรีจันทร์อย่างที่แบบว่าเห็นเมื่อตอนก่อนออกมาใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าตัวเนี้ยเขาช่วยตุนน้ำลึกล็อกผิวฉ่ำนานนะจ๊ะ ยาวถึง 72 ชั่วโมงเลย
แล้วน้ำลึกเนี่ยครับผมมีปลาเยอะขนาดไหนครับ
คนละน้ำกันคุณพ่อ
อ๋อคนละน้ำกันคุณทาทุกวันเลยเหรอครับ
ใช่ ฉันก็ทาเช้าเย็น เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีตัว glyceryl glucoside นะจ๊ะ เรียกง่ายๆว่าน้อง GG อย่างงี้ แล้วก็มีตัว
อ๋อ
moisturizing agent อื่นๆอีกมากมาย ตัวนี้เนี่ยเขาช่วยเติมน้ำได้ดีทั้งคนผิวแห้งแล้วก็ผิวมันนะจ๊ะ
โอ้ที่พูดมานี่ผมไม่หิวไข่ริวกิวเลยนะครับเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเราเดินดูเช็คตรงนี้นิดนึงนะไหนๆมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปตามลูกแล้วเดี๋ยวเรานั่งกลับกันตอนนี้นี่บ้านคุณพ่อนี่ก็ถือว่าเสร็จไปเยอะมากเหมือนกันนะพี่สุรเชษฐ์บ้านผมนี่ใกล้ยังครับพี่
อ๋อ ถูกต้อง
ก็ใกล้เคียงกันฮะ
ใกล้เคียงกันนี่ แล้วนี่นะอ๋อ นี่ นี่ไงอ้าวล้างรองเท้าเสร็จแล้วไป